สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ สวัสดีจากช่องเสือใหญ่ชาแนลค่ะ วันนี้แม่ดอลล่าจะพาเพื่อนๆมาปรุง ปุ๋ยแบบเร่งด่วนนะคะ จาก เครื่องปรุงในครัวเรือนของเรานั่นคือผงชูรสนะคะ ผสมกับน้ำส้มควันไม้ และน้ำเปล่านะคะ มารด ต้นถุงเงินถุงทองนะคะ ให้ใบใหญ่บิ๊กเบิ้ม แล้วก็ให้เขาแตกกอได้เร็วๆ ก็ไม่ต้องหาซื้อปุ๋ยกันยากเลยค่ะ มาปรุงปุ๋ยกันจาก เครื่องปรุงในครัวเรือนของเรานะคะ แม่ดอลล่าอยากให้ เขาใบใหญ่กว่านี้ค่ะ อยากดูว่า เจ้าถุงเงินถุงทองเนี่ยเขาจะใหญ่ได้ขนาดไหนนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมเขากัดเนี่ย แทบจะเป็นรูปผีเสื้อแล้วค่ะ หางก็ยาวๆเนี่ยค่ะ หางยาวมาก ถุงก็ยาวใหญ่นี่ค่ะ ยัด มือเข้าไปได้เลยค่ะ นะคะ ตอนนี้ใบนี้ก็คือ ถุงทองนะคะ ถุงทองแสนสวย ใบนี้คือถุงเงินแสนงามนะคะ เห็นไหมคะ ถุงเขายังมีอยู่เลยเนี่ย ไม่ยอบแยบไม่หายไปนะคะ ต้นนี้แบบสมบูรณ์แบบมากเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะ ถุงก็ไม่หดหายไป ขนาดของใบเขาใหญ่ขึ้น ถุงเขาก็ใหญ่ตามนะคะ เข้าลักษณะเป็นมงคลของต้นไม้เลยค่ะ ทีนี้แม่ดอลล่าต้องการไซส์ใหญ่กว่านี้นะคะ ก็เลยจะปรุงปุ๋ยสูตรเร่งด่วน ให้ถุงเงินถุงทองนะคะ ให้กินอิ่มอิ่มอิ่มจะได้โตเร็วๆนะคะ สวย สวยจริงๆค่ะ เพอร์เฟกต์ และใบเขาเด้งมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ใบเด้ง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  ไม่ยอบแยบ ใบเดิมของเขาก็ยังมีถุงนะคะ คือถุงนี่ยังมีแม้ใบเขาจะไหม้แล้วก็ตามนะคะ ทีเนี้ยถ้าเพื่อนๆเห็นแบบนี้นะคะ อย่าดึงออก อย่าดึงออกนะคะ ถ้าเห็นแบบนี้ไม่ใช่ว่า เห็นเขียวๆแบบนี้มันไม่สวยแล้วดึงออกเนี้ย คือถ้าดึงออกแล้วตรงเนี้ยเขาจะเป็นเชื้อรานะคะ จะทำให้โคนเขาเน่าได้นะคะ ต้องให้เขาหลุดเองตามธรรมชาติหรือไม่ก็ หากรรไกรมาตัดนะคะ คลิปออก ตรงนี้ค่ะ แต่อย่าดึงตรงโคนนะคะ ระวังเชื้อรา จะลง เง่าลงหัวเขานะคะ อันนี้ข้อควรระวัง นะคะ ผงชูรสเนี่ยเขาจะ พอมารดต้นพืชเนี่ยเขาจะสังเคราะห์ให้เป็นกรด อะมิโนนะคะ กรดอะมิโนนี่ก็ช่วย ทำให้ใบของเขาเขียวใบใหญ่นะคะ แล้วก็เร่งการแตกกอ เร่งการออกดอก ให้กับ พืชที่เรารดผงชูรสนะคะ นี่ค่ะ งดงามจริงๆนะคะ เลี้ยงกลางแจ้งนะคะ ให้เขาได้รับแสงแดดตลอดวันเนี่ย เขายิ่งจะสวยแล้วก็โตเร็ว มาค่ะ มาปรุงผงชูรสกันนะคะ ก็สูตรก็มีอยู่ นี่ค่ะนะคะ นี่คือผงชูรสนะคะ ผงชูรส นี่เห็นไหมคะเพื่อนๆ ผงชูรสจริงๆนะ <laughs> มันไม่โฟกัสให้เลยเนาะ ผงชูรสเนี่ย ผงชูรส นะคะ แล้วก็มีน้ำเปล่านะคะ เติมลงไป1ลิตร แล้วก็มี เจ้าดำๆนี่แม่ดอลล่าทำเขาคว่ำไป แต่ก่อนเขาเหลือเนี่ยเหลือเยอะเลย แล้วคว่ำไป แถวโคนต้นของชมนาทค่ะ ตอนนี้ชมนาทเขียวอีเลย แล้วก็ ออกใบดกมากนะคะ ตัวนี้คือน้ำส้มควันไม้นะคะ เราก็จะใช้อัตราส่วนนะคะ อย่างละ1ช้อนชา น้ำส้มควันไม้1ช้อนชา ผงชูรส1ช้อนชานะคะ ผสมกับน้ำ1ลิตรนะคะ เอาไปรด เจ้าถุงเงินถุงทอง นะคะ มาทำกันเลยค่ะ ก็1ช้อนชานะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ คือต้องปรุงให้พอดีนะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่ว่าเห็นว่าเขาใช้ได้ใช้ดีอย่างเงี้ย เราก็แบบ โหมใส่เงี้ยต้นไม้เราตายแน่ๆค่ะนะคะ ตัวนี้อีกนะคะ 1ช้อนชา ถ้าใส่เยอะเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นกรดนะคะ น้ำส้มควันไม้เนี่ย พอค่ะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ก็ใส่ลงไปเลย นี่ ใส่น้ำแบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดฝาขวดน้ำแล้วก็เขย่าให้เข้ากัน แล้วก็รดเลยค่ะ อันนี้เป็นสูตรเจือจางนะคะ ถ้าสูตรเข้มข้นเราก็ปรุงแล้วก็เราก็ต้องมาใส่น้ำที่มีปริมาณเยอะขึ้นนะคะ อันนี้คือสูตรเจือจางนะคะ นี่เราก็เขย่าแบบนี้นะคะ ให้เขาละลายนะคะ เข้าหากันเห็นไหมคะ สีน้ำก็จะออกขุ่นๆ เราก็พร้อมใช้งานแล้วค่ะ พร้อมใช้งานปุ๋ยแบบเร่งด่วนแล้วนะคะ ก็รดเลยค่ะ รดบริเวณรอบๆนะคะ รอบโคนเขานะคะ อันนี้คือเราเจือจางในปริมาณที่เหมาะสมแล้วนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราผสมเข้มข้นกว่านี้ เราต้องเจือจางน้ำให้เยอะกว่านี้นะคะ ก็รดตอนเช้านะคะ ทุกวันนะคะ ทำไว้ก็เนี่ยค่ะ ใช้ได้หลายวันเลยค่ะ นะคะ ต้นไม้เราก็จะสวยงาม สวยเด้งนะคะ สีสันสดใส อวบอิ่มมีเสน่ห์นะ <laughs> นะคะ เห็นไหมคะ เห็นกระถางแม่ดอลล่าไหมว่าดินเขาโปร่งดีเนาะ ไม่มีน้ำขังเลยเมื่อกี้รดลงไปนะคะ นี่เพื่อนๆสังเกตนะคะ เนี่ยน้ำจะยุบลงไปเลยค่ะ แสดงว่าดินของเราเนี่ย โปร่งรากพืชสามารถที่จะออกมาหากินได้เยอะนะคะ เมื่อเขาออกมาหากินได้เยอะ เขาก็จะโตเร็ว แล้วเขาก็ให้ใบที่สวยงามนะคะ นี่แหละค่ะ สูตรปุ๋ยเร่งด่วน บำรุงใบ บำรุงต้น ถุงเงินถุงทองแสนสวยอย่างนี้นะคะ ตอนนี้นางก็อยู่กลางแจ้งนะคะ อยู่ข้างๆดอกบัวตองนี่แหละค่ะ ต้นดอกบัวตองนี่แหละค่ะ สวยสดงดงามเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองทำดูนะคะ บางครั้ง สิ่งรอบๆตัวก็มีประโยชน์มากมายนะคะ ถ้าเรารู้วิธีที่จะใช้นะคะ อันนี้คือดอกบัวตองนะคะ อ่องต่องเลยเนี่ย บัวตอง กระถุงเงินถุงทองนะคะ สวยสดงดงาม ก็วันนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆนะคะ มาทำปุ๋ยแบบเร่งด่วนรด เจ้าถุงเงินถุงทองนะคะ ให้สวยสดใส ใบเด้งสีสวยนะคะ โตเร็ว แบบง่ายๆเลยค่ะ นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่แวะเข้ามา ทำปุ๋ยพร้อมกันไปกับแม่ดอลล่านะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ